คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ก่อนรับฟังบทความขอประชาสัมพันธ์ทริปสัมมนา VVI โฮจิมินห์ซิตี้เวียดนาม เที่ยวไปหาหุ้นไป ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ รายละเอียดดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ด่วนรับจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เสนอบทความเรื่องหุ้นเปลี่ยนชีวิต นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทุกคน ผมเชื่อว่าต้องเคยลงทุนในหุ้นบางตัว ที่วงการนักลงทุนผู้มุ่งมั่นเรียกว่าเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิต นั่นก็คือหุ้นที่เขาลงทุนซื้อแล้ว ราคาหรือมูลค่าของหุ้นปรับตัวขึ้นไปมากแบบมโหฬาร บางทีเป็นหลายๆเท่าถึงสิบเท่าในเวลาไม่นาน อาจจะแค่ปีหรือสองปีหรือบางทีน้อยกว่านั้น แล้วเขาก็ขายไปพร้อมๆกับกำไรมหาศาล ไม่ใช่เพราะว่าเขาลงทุนด้วยเม็ดเงินจำนวนมากเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเขายังใช้มาจิ้นหรือใช้ block trade ที่ขยายกำไรได้เป็นอีกเท่าตัวหรือหลายเท่าตัว หลังจากการลงทุนขายหุ้นออกไป ชีวิตเขาก็เปลี่ยนจากนักลงทุนธรรมดาก็กลายเป็นเศรษฐี หุ้นตัวนั้นก็กลายเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของเขา หลังจากนั้นหุ้นตัวนั้นก็ตกลงมาอย่างแรง บางทีกลับมาเท่าเดิมตอนที่เขาซื้อหรือต่ำกว่า เพราะสิ่งที่ขับเคลื่อนให้หุ้นนั้นขึ้นไป เช่นผลกำไรที่ดีเลิศ และเรื่องราวในอนาคตที่สวยหรูไม่ได้ดำเนินต่อไป แต่กลับไปในทางตรงกันข้าม กำไรของบริษัทที่เคยสูงหลุดโลกตกลงมามาก บางทีกลายเป็นขาดทุน อนาคตที่สวยหรูไม่เป็นไปตามที่คนเชื่อ บางกรณีก็เกิดเหตุการณ์โกงหรือการหลอกลวงที่ปิดไว้ไม่อยู่อีกต่อไป นักลงทุนขาดความมั่นใจขายหุ้นทิ้ง ราคาหุ้นตกลงมาอย่างรุนแรงเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น corner แตก นักลงทุนจำนวนมากที่ขายหุ้นไม่ทัน รวมถึงนักลงทุนที่ซื้อไว้จำนวนมาก และใช้มาจิ้นแบบเดียวกับคนที่เป็นเศรษฐีไปแล้ว ขาดทุนอย่างหนัก บางคนชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากคนเคยรวย เป็นคนธรรมดาหรือยาจกดังนั้นหุ้นเปลี่ยนชีวิตนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นหุ้นที่ดีมาก หรือเป็นหุ้นที่ดีตลอด หรือแม้แต่ดียาวนาน และก็เช่นเดียวกัน หุ้นที่เปลี่ยนชีวิตของคนบางคน ก็อาจจะเป็นหุ้นหายนะสำหรับคนอื่น และอาจจะเป็นคนจำนวนมากด้วยก็ได้ โดยเฉพาะถ้าหุ้นเปลี่ยนชีวิตตัวนั้น ไม่ใช่เป็นหุ้น super stock ที่มีคุณสมบัติสำคัญก็คือ เป็นบริษัทที่มีความเข้มแข็งทางธุรกิจ มีความได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจที่ยั่งยืน มีกำไรที่ดีและเติบโตยาวนานเป็น สิบ ปีขึ้นไปอย่างน้อย และหุ้นถูกซื้อในราคาถูกหรือยุติธรรม หุ้นเปลี่ยนชีวิตที่เป็นหุ้นของกิจการที่ดีมากในทางธุรกิจ และต่อมาก็กลายเป็นหุ้น super stock นั้น ส่วนใหญ่มากก็มักจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปซื้อเลย มันจะเปลี่ยนชีวิตเฉพาะคนที่มีความเชื่ออย่างแรงกล้า ในคุณสมบัติของหุ้นตัวนั้นว่ามันจะเป็นหุ้น super stock และผลประกอบการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆในอัตราที่ดีหรือดีมากต่อไปอีกเป็นสิบปีอย่างน้อยและเขาก็ทุ่มเงินจำนวนมากของเขาเข้าไปซื้อและถือเอาไว้ยาวนานบ่อยครั้งเฉพาะในช่วงที่พอร์ตการลงทุนยังไม่ใหญ่เขาก็ถือหุ้นตัวนั้นตัวเดียวถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตจากปกติที่เขามักจะมีการกระจายถือหุ้นตัวหลักๆอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ ตัวขึ้นไปเป็นต้นหุ้นเปลี่ยนชีวิตแนว super stock นั้นส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตให้กับคนที่ลงทุนรวดเร็วขนาดแค่ภายใน สองถึงสาม ปีแต่มักจะใช้เวลาอาจจะ สี่ถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อยเพราะหุ้นเหล่านั้นเป็นแนวหุ้นพื้นฐานที่มักจะทำธุรกิจที่สม่ำเสมอและมั่นคงซึ่งมักจะส่งผลให้รายได้และกำไรค่อยๆเติบโตไปปีแล้วปีเล่าในอัตราที่ค่อนข้างสูงประเภทเฉลี่ยปีละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นและในระหว่างนั้นก็มักจะมีปีที่แย่เพราะเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจแย่กว่าปกติและปีที่ดีพิเศษที่บริษัทจะโตเร็วกว่าปกติขึ้นไปอีกเป็นต้นแต่ไม่ว่าจะอย่างไรคนที่ลงทุนแล้วก็จะกลายเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตก็จะไม่ขายหุ้นทิ้งจนถึงวันหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นเศรษฐีเพราะถือหุ้นตัวนั้นในช่วงหลังๆและในตลาดหุ้นประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาหุ้นเปลี่ยนชีวิตที่มาแรงมากและสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างรวดเร็วก็คือหุ้นดิจิทัลไฮเทคที่ประสบความสำเร็จที่สามารถและกำลังเปลี่ยนโลกซึ่งอาจจะรวมถึงหุ้นอย่างเทสลาที่เป็นผู้นำรถยนต์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่หุ้น NVIDIA ที่เป็นผู้นำทางด้าน เอ ไอ เป็นต้นแต่นั่นก็เช่นกัน การเข้าไปซื้อหุ้นลงทุนในหุ้นดิจิทัลไฮเทคที่ประสบความสำเร็จแล้ว ส่วนใหญ่ก็ไม่ทำให้เป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิต เหตุผลสำคัญก็คือหุ้นเหล่านั้นมักจะมีราคาสูงมาก และอาจจะเกินพื้นฐานไปแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ราคาหุ้นขึ้นมาเป็น สิบ สิบ เท่าหรือมากกว่านั้นในเวลาไม่นาน อาจจะแค่ สองถึงสาม ปี ซึ่งคนที่เข้าไปซื้อหุ้นลงทุนก่อนหน้านั้น ด้วยเม็ดเงินจำนวนมาก และอาจจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต และถือไว้จนถึงวันนี้ก็อาจจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิต แต่คนที่เข้าไปซื้อหลังจากนั้น และในราคาที่สูงลิ่วแล้วด้วยเงินจำนวนมาก เขาก็จะไม่ได้อะไรเลย และแน่นอนว่าถ้าถือต่อไป หุ้นก็อาจจะตกลงมาหนักและขาดทุนได้มาดูตัวอย่างของการลงทุนในหุ้นเปลี่ยนชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์ ซึ่งผมวิเคราะห์เองว่าเป็นหุ้นตัวไหน ในความเป็นจริงแล้วตัวบัฟเฟตต์จะบอกได้ดีว่าเขาคิดว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตเขา บางทีเขาอาจจะบอกว่าเป็นหุ้นขายช็อกโกแลตซีแคนดี้ที่เป็นหุ้นตัวเล็กๆในพอร์ตของเขาวันนี้ แต่ในตอนที่ซื้อเมื่อหลายสิบปีก่อน ช่วงที่พอร์ตยังไม่ใหญ่ และเขาไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้ ซีแคนดี้อาจจะเป็นตัวที่เปลี่ยนชีวิตก็เป็นได้ ผมคิดว่าหุ้นที่เป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของบัฟเฟตต์ตัวแรกก็คือหุ้น American Express หรือ Amex บริษัทบัตรเครดิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยที่เทคโนโลยีทางการเงินยังไม่แพร่หลายในโลกเมื่อหลายสิบปีก่อน ในวันที่บัฟเฟตต์ซื้อ Amex มีปัญหาฉาวโฉ่เกิดจากการโกงขึ้นในธุรกิจทางด้านการเงินอื่นที่ไม่เกี่ยวกับบัตรเครดิตทำให้หุ้นตกลงมาอย่างหนัก บัฟเฟตต์เองก็คงมองว่าธุรกิจบัตรเครดิตนั้นยังปกติและยิ่งใหญ่เหมือนเดิมและจะเติบโตต่อไปอีกมากเรียกว่าเป็น super stock แน่นอนเพราะราคาหุ้นที่ลงมาถูกมากและปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดครั้งเดียวและแก้ไขได้มีเรื่องเล่าว่าบัฟเฟตต์ต้องออกไปสำรวจว่าร้านค้าและลูกค้ายังใช้บัตรของ Amex อยู่หรือเปล่า คำตอบก็คือทุกอย่างปกติ ซึ่งทำให้บัฟเฟตต์นั้นทุ่มซื้อหุ้น Amex จนถือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และกล้าใช้เงินลงทุนที่คิดแล้วว่าสูงมากเป็นแนวตีแตก ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในช่วงหนึ่งมูลค่าหุ้นขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวังต้องหลีกเลี่ยง อย่างไรก็ตาม ภายในเวลาไม่นาน Amex ก็ให้ผลตอบแทนที่สูงมาก และน่าจะทำให้ขนาดและความมั่งคั่งของพอร์ตของบัฟเฟตต์เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญหุ้นเปลี่ยนชีวิตของบัฟเฟตต์อีกตัวหนึ่งนั้น ผมอยากจะเชื่อว่ามันคือหุ้น Apple ซึ่งบัฟเฟตต์เพิ่งเข้าไปซื้อลงทุนเมื่อไม่นานไม่กี่ปีมานี้เอง และจนถึงวันนี้เขากลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดของบริษัท ที่กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยี และบริษัทที่มีมูลค่าหุ้นที่สูงที่สุดในโลก ประเด็นสำคัญก็คือบัฟเฟตต์ทุ่มเงินเข้าไปซื้อหุ้นมโหฬารและรวมกับหุ้นที่ปรับตัวขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีมานี้ทำให้หุ้น Apple มีมูลค่าสูงถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหุ้นของบัฟเฟตต์และนั่นก็มีส่วนทำให้ผลตอบแทนการลงทุนของบัฟเฟตต์ที่ตกต่ำลงมาก่อนหน้านี้เมื่อเทียบกับตลาดกลับมาเป็นเท่ากับหรือดีกว่าตลาดได้ และนั่นก็ทำให้บัฟเฟตต์ยังเป็นตำนานนักลงทุนที่ไม่ตกเลยแม้ในยุคใหม่ที่บริษัทเทคกำลังครองเมือง ส่วนตัวผมเองนั้นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของผมเกิดขึ้นน่าจะประมาณ สิบ กว่าปีมาแล้ว ที่ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันจากร้านค้าดั้งเดิมเป็นร้านค้าปลีกสมัยใหม่ที่เป็นเครือข่ายทั่วประเทศ อานิสงส์จากการที่ประชาชนมีรายได้ที่สูงขึ้น ถึงจุดที่ต้องการความสะดวกและบริการที่ดี ว่าที่จริงร้านค้าเกือบทุกประเภท ก็กำลังเปลี่ยนแปลงเป็นแบบสมัยใหม่ ไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าอีกสิบปีขึ้นไปมันจะต้องโตไปขึ้นเรื่อยๆ และถ้าพบว่าร้านเครือข่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ บริษัทนั้นจะต้องรุ่งเรืองไปยาวนาน และผลกำไรจะดีขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญก็คือราคาหุ้นก็ไม่แพงเลย ดังนั้นความมั่นใจของผมสูงมาก ผมจึงทุ่มซื้อหุ้นในกลุ่มนั้น และในหุ้นตัวหนึ่งที่ผมมั่นใจเป็นพิเศษ ผมได้ทุ่มเงินไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเข้าซื้อ และถือยาวมาเรื่อยๆ พร้อมๆกับการเติบโตของหุ้นขึ้นมากว่า สิบ เท่าตัว และมันก็กลายเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของผม เมื่อย้อนดูหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุด ว่าที่จริงผลตอบแทนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของพอร์ตด้วยซ้ำ แต่เพราะว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่มากในพอร์ต ผลตอบแทนคิดเป็นมูลค่าของเงินที่ได้รับจึงมากจนทำให้พอร์ตโตขึ้นจนชีวิตเปลี่ยน ตั้งแต่อาจจะสิบปีที่แล้ว แม้ว่าในวันนี้หุ้นตัวนี้อาจจะไม่เป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของใครอีกต่อไป และแม้แต่ตัวผมเอง ความสำคัญของมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่ผมเองก็กำลังมองหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตตัวต่อไปในตลาดหุ้นเวียดนาม ที่ผมกำลังสงสัยว่าอาจจะเจอแล้ว และก็พยายามเพิ่มการลงทุนให้มากขึ้นก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมทริปสัมมนา วี วี ไอ โฮจิมินห์ซิตี้เวียดนามค่ะ เที่ยวไปหาหุ้นไป ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ รายละเอียดดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ด่วนรับจำนวนจำกัดค่ะ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ